สินี่คือหน้าผาจริงๆนะ คือคนสร้างคือเก่งมาก
แต่ไม่รู้ว่าสร้างได้ยังไง ฮู้ไป วิวคือวิวพันล้านมาก โอ้ย <laughs> กินหน่อยกินโชว์หน่อย หิมะ <laughs> กินจริงด้วยอ่ะ นี่คือหิมะแห่งยอดเขาชิลทรอน เทือกเขาแอลป์ กินหิมะ จุด adventure อีกหนึ่งจุดก็คือจุดที่เราจะเดินบนสลิง ไปเลย ว้าว โอ้
วิววิว
วิววิว สวยมาก
หยุดเดินไปเรื่อย
เหนื่อย เหนื่อยไหม
ๆเหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยมาก รู้ไหมว่าทำไมถึงเหนื่อย เพราะว่าเราอยู่บน ที่สูงอากาศหายใจเลยน้อยมันเลยทำให้ เหนื่อยง่าย ตอนนี้ก็คือปากชามากพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วปากแข็ง ไป ลุยต่อนำเลย หมดแรง ไปนำ อีกหนึ่งด่าน ก็คือเป็นด่านอุโมงค์ทะลุมิติ นี่ มาดูกันว่าเวลารอดแล้วมันจะเสียวกันแค่ไหน โอ้ยเชี่ยเสียวว่ะ โอ้ยเสียวว่ะเสียวกว่าที่คิด แต่ก็สนุกดี แต่มันใหญ่นะตอนแรกนึกว่าจะเล็กกว่านี้ ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วยเนี่ย เสียวไหมไม่เสียวแต่เหนื่อย ผู้พิชิต